ค่ายรถจากจีนอย่าง BYD กำลังมาแรงในตลาดเมืองไทยนะครับ กับรถพลังงานไฟฟ้าหลายรุ่นที่กำลังอยู่ในกระแสความนิยม อีกหนึ่งโมเดลที่น่าจับตามอง นั่นคือกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด เตรียมเปิดตัวครั้งแรกในช่วงปลายปีนี้ ก่อนหน้านี้มีภาพรถทดสอบออกมาอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นครั้งแรกกับภาพสิทธิบัตรหลุดออกมาก่อนการเปิดตัว เผยงานดีไซน์ใหม่ทั้งคัน แต่มีหลายส่วนที่ดูเหมือนได้แรงบันดาลใจจากกระบะพันแกร่ง กระบะแบตเตอรี่จาก BYD ชูงานออกแบบดีไซน์สุดโดดเด่น ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในระดับเดียวกัน กระจังหน้ามาพร้อมอักษร BYD ขนาดใหญ่ ไฟหน้าจะมีไฟ แอล อี ดี คาดเป็นเส้นแนวยาว เช่นเดียวกับไฟท้ายลากจากซ้ายไปขวา และกันชนหน้าออกแบบใหม่ แต่งานดีไซน์ในหลายส่วนกลับคล้ายกระบะจากฝั่งอเมริกันอย่างไม่น่าเชื่อครับ ด้านข้างจะมีแถบตกแต่งยาวรอบคัน พร้อมอุปกรณ์เสริมหล่อได้แก่ราวหลังคา และโรบาร์กระบะท้าย รวมถึงมีหลังคาซันรูฟ คาดว่าตัวรถจะมีความยาว ห้าจุดสาม เมตร สูงมากกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร โดยใช้แพลตฟอร์ม ดี เอ็ม พี สำหรับรถแนวออฟโรดโดยเฉพาะ ส่วนภายในจะได้หน้าจอขนาดใหญ่ ทั้งจอมาตรวัดและความบันเทิง มีเบรกมือไฟฟ้า รวมถึงการตกแต่งที่ดูล้ำสมัย แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกด้านขุมพลัง แต่เบื้องต้นคาดว่าจะมาในรูปแบบ Plug-in Hybrid เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ มีกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ติดตั้งเพื่อขับเคลื่อนล้อคู่หน้าและหลัง ส่งผลให้มีพละกำลังทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า สามารถวิ่งด้วยโหมด อี วี ล้วนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ผสานการใช้น้ำมัน หนึ่ง ถัง วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ซึ่งในอนาคตจะเปิดตัวเวอร์ชัน บี อี วี ตามมาเสริมทัพ ส่วนช่วงล่างสามารถปรับ feeling ได้นะครับ และแน่นอนว่าไม่มีแผ่นแหนบสำหรับการบรรทุกหนัก การเปิดตัวจะมีขึ้นไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ติดตามว่าโมเดลนี้จะมีแผนในการทำตลาดในไทยหรือไม่